น้องพีร์ น้องธีร์ ตั้งชื่อให้น้องสาวเอง เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยสำหรับครอบครัวของหนุ่มบีมกวี และภรรยาคนสวยอย่างออย อภิพร ที่ตั้งท้องคู่มีลูกชายฝาแฝดสุดน่ารักอย่างน้องธีร์และน้องพีร์ ก็ดูเหมือนว่าพ่อบีมนั้นจะออกอาการหลงลูกชายหนักมากๆเลยทีเดียว ซึ่งหนุ่มบีมนั้นก็มักจะอัปเดตพัฒนาการของลูกชายให้พี่ๆแฟนคลับได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง และยังเปิดช่อง ยูทูบ ของครอบครัวให้ทุกคนได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มตั้งแต่แรกคลอด และตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่รักดังอย่างนักแสดงหนุ่มบีม กวี ตันจรารักษ์ หรือบีม ดี ทู บี และออย อภิพร ภรรยาสาว เพราะล่าสุดออยคลอดลูกสาวฝาแฝดเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงพยาบาลสมิติเวช โดยคุณแม่ออยยังบอกชื่อยังไม่เคาะ แต่รอคิดดีๆก่อน ซึ่งวันนี้เราพาย้อนกลับไปฟังที่น้องธีร์ น้องพีร์ ตั้งชื่อน้องให้กัน ซึ่งชื่อแรกตั้ง แอนนาโม ส่วนอีกคน กอริลล่า ชาวเน็ตแซว คนที่เกิดทีหลัง สงสารน้องเลย ตอนนี้คุณปู่คุณย่าหลงหลานมากๆ